สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ ต่อจากคลิปก่อนหน้านู้นครับผมเดี๋ยวมาดูเพชรเจริญ อ่าเกี่ยวข้าวหอมปทุมครับ ดันนาลมๆนี่แรงดีเหลือเกินครับผมเครื่องยนต์นี่ไม่มีตกเลยครับ โอ้โหน้ำ ฮึบ ปากเกี่ยวสองเมตรเก้าสิบครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ เจ โอ แปด ซี เครื่องใหญ่เกียร์ทู แม่ รถเกี่ยวเพชรเจริญถือว่าเป็นรถเกี่ยวข้าว ที่คำวอร์ดในวงการรถเกี่ยวนะครับก็หลายปีนะครับผม คลิปนี้เอามาให้ชมครับ การเก็บเกี่ยวของเพชรเจริญคันนี้ครับผมว่าสมรรถนะเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวดีเกี่ยวสวยเกี่ยวสะอาด หรือไม่อย่างไรนะครับ ฟังจากเสียงเครื่องยนต์แล้วนี่ รอบเบานะครับ เร่งรอบเครื่องเบานะครับ ฟังแล้วก็สบายหูเลยทีเดียวนะครับผม แม่สู้ลมดีครับผมสู้ลมดีนะ คุมพลังของปั๊มไดกินยี่สิบสาม กับอ่า ตัวเดินสิบสอง เอช ที แมงป่องนะครับ แรงเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละบุคคลนะครับผมชื่นชอบ ชื่นชอบรถแบบไหนค่ายไหนอู่ไหนก็ เลือกซื้อเลือกใช้กันได้ครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับผม อันนี้เราก็ ถ่ายเป็นคลิปให้ชมนะครับผม ให้ชมสมรรถนะการทำงานของ รถเกี่ยวรุ่นนี้นะครับเผื่อว่าท่านใดชื่นชอบนะครับผม <coughs> สองล้านสองแสนห้าหมื่นครับ ราคาไม่คงที่ครับผม อาจมีการเปลี่ยนแปลงราคาได้ตลอดนะครับเพราะว่า ราคาเหล็กนะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอ้ สภาพดินบอกได้เลยว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เสี่ยงติดลมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเชื่อฝีมือคนขับครับผม เสียวันชัยน้องติงน้อยครับ รถเกี่ยวปี สองพันสิบเก้า ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมครับผมที่ เข้ามารับชมนะครับการรีวิวเจ้า รถเกี่ยวเพชรเจริญครับผม เจ้าของรถอาจจะไม่ซิ่งนะครับผมแต่ว่า ซิ่งยังไงก็ไม่สายครับ เพราะว่างานนี่เกี่ยวไปเรื่อยๆครับผมงานนาปรัง ข้าวเนี่ยยังสุกไม่เสมอกันเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ อยู่กันไปเกี่ยวกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ชาว ช่อง YouTube ช่องเพจด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ได้ชมการเกี่ยวของเพชรเจริญแล้วก็อาจจะถูกใจหลายคนหลายท่านนะครับผมยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเสี่ยนุ้ยกันด้วยครับผมนะ เอา สุดท้ายก่อนจะ อำลาพาจากกันไปครับ เดี๋ยวชมรอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้าย จะได้ อ่า ปิด การถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวชมรอบสุดท้ายของเจ้าเพชรเจริญคันนี้กันนะครับ อย่าลืมครับผมติดตามคลิปกันไปเรื่อยๆครับผม เราไปถ่ายที่ไหนอู่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผลงานของทางช่องนะครับ การถ่ายทำนี้ก็อาจจะ เป็นกลเม็ดเกล็ดความรู้ครับผมอาจจะไม่มากก็น้อยครับผมเพื่อ ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้รถเกี่ยวนะครับ มีคันหนึ่งครับกำลังวิ่งอยู่บนถนนครับผม ของบอยเจริญนะครับ ของศรีวิระก็มา อยู่ประจำพื้นที่ตรงนี้แหละครับเป็นรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับผม สับปากเกี่ยวใช้ระบบ pneumatic ครับผม หรือว่าใช้ระบบยิงลมนะครับ ก็ถือว่าคล่องเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ลมลมลม สุดจัดเลยครับ ห้องสิบสองนี่สู้ลมได้ดีครับผม ช่วงล่างใหญ่ยาวเนี่ยได้เปรียบครับผม สู้ลมได้ดีนะครับ ตัวนี้ช่วงล่าง สี่สิบแปด ครับผม ล้อนำยี่สิบ อ่ะโอเคครับผมสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับผม ติดตามคลิปหน้าครับเราจะไปถ่ายทำที่ไหนก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับ